สวัสดีครับทุกคนผมมอสนะครับ จะมาเล่าประสบการณ์โดยตรงของตัวเองเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือเกิดเหตุการณ์ที่ว่า มีควันลอยออกจากบริเวณ ฝากระโปรงหน้ารถระหว่างขับรถ ออกต่างจังหวัดนะครับ สาเหตุเกิดจากตัว พัดลม ของหม้อน้ำจะมีพัดลมอยู่หลังหม้อน้ำตัวนี้คือหม้อน้ำนะครับ จะมีพัดลม คือที่สภาพอย่างเงี้ยคือผมถอดมันก่อนแล้วผมลืมอัดคลิปขอโทษด้วยจริงๆ คือพัดลมหม้อน้ำมันเสีย พอมันเสียมันทำให้หม้อน้ำมาเดือดครับผมแล้วทำให้ฝาตัวเนี้ยเปิดขึ้นมา ทำให้น้ำที่มันเดือดเนี่ยมันกระชอกไปโดนเครื่อง พอกระชอกไปโดนเครื่องปุ๊บมันระเหยกลายเป็นไอน้ำก็เลยเห็นเป็นไอน้ำสีขาวควันขโมงเลย ก็ตกใจพอสมควรครับ แต่พอได้สติปุ๊บเราก็เอารถเข้าข้างทางแล้วก็เปิดมาดู แล้วพอหันไปดูข้างหลังปุ๊บ ปรากฏว่าตัวไอ้เจ้าใบพัดผมถอดไปแล้วอยู่ตรงนั้น ไอ้เจ้าใบพัดตัวนั้นไม่หมุนครับ พอใบพัดไม่หมุนก็เลยทำให้ระบายความร้อนไม่ทันทำให้มันเดือดนั่นเอง คือ ถ้าเกิดแบบเพื่อนๆพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็ วิธีแก้ไขชั่วคราวเนี่ย เราก็ห้ามเปิดเลยนะครับ เด็ดขาดเลย ถ้าเห็นเดือดเห็นอะไรเราไม่ต้องไปเปิดดูหม้อน้ำตัวนี้นะครับ อันตรายมาก มันอาจจะแบบพุ่งมาใส่เราเกิดอันตรายได้ ให้เพื่อนๆปิดแอร์ครับผม ปิดแอร์เพื่อลดภาระการทำงานของเครื่อง แล้วก็ลองดับเครื่องนะครับ หลังจากดับเครื่องเนี่ยรอให้ความเย็น มันก็จะมีหน้าปัดตรง หน้ารถอยู่ว่าความร้อนขึ้นหรือเปล่า หลังจากเราดับเครื่องปุ๊บความร้อนตกลง ทีนี้เราก็ สตาร์ทรถดู แล้วเราก็ลองขับดูนะครับ โดยที่ปิดแอร์ไปด้วย ก็จะทำให้ สามารถขับรถไปซ่อมได้ไปอู่ได้โดยไม่ต้องจ้างรถมาลากนะครับ กรณีนี้ก็คือกรณีที่เรารู้ตัวแล้วเราดับเครื่องทันทีนะครับ เราเข้าข้างทางแล้วเราดับเครื่องทันที แต่จะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือเราก็ยังฝืนขับต่อไปทั้งที่มีควัน มันอาจจะทำให้ฝาเครื่องโก่งสูบติดอะไรเงี้ย อาจจะเจ๊งอันนั้นน่าจะซ่อมเป็นแสน แต่สิ่งที่มาซ่อมวันนี้ก็คือมาเปลี่ยนตัว พัดลมหม้อน้ำครับผม ซึ่งขอโทษจริงๆนะครับ ผมถอดมันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบเลยแล้วกัน อันนี้ผมเอามาวางไว้เพื่อให้รู้แนวทางเฉยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เรียกว่า เป็นตะแกรงแล้วกันครับผมสำหรับเป็นพื้นที่ยึดเกาะสำหรับพัดลมนะครับ ก็จะมีน็อต2ตัวนะครับ มีน็อตอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้2ตัว ไขน็อต2ตัวนี้ แล้วก็ถอดสายที่เชื่อมระหว่าง หม้อน้ำกับถังพัก เอาถอดออกนะครับ พอถอดออกปุ๊บ ก็จะเหลืออีกส่วนหนึ่งก็คือสายพัดลมตัวนี้ ก็ถอดออกเหมือนกันครับ พอถอดออกปุ๊บเราก็จะสามารถยกตัวนี้ออกมาได้ ด้านล่างเนี่ยไม่มีน็อตนะครับ แต่ว่าจะเป็นเขี้ยวสองเขี้ยวที่เสียบลงไปเข้าร่อง เดี๋ยวตอนใส่เราต้องมาเล็งให้ดีนะครับ มันจะได้แบบ แข็งแรงนะครับ เราถอดออกมา เพื่อความชัวร์นะครับว่าเป็นเสียที่พัดลมจริงๆ คือมันมีอยู่2อย่างคือพัดลมเสียกับไฟไม่จ่ายมาที่สายตัวนี้ คือถ้าเพื่อนๆมีโวลต์มิเตอร์นะครับ เราก็มา ลองสตาร์ทรถ แล้วก็เปิดแอร์ แล้วก็ลองจิ้มวัดไฟตรงนี้ดูนะครับ ว่ามีไฟเข้าไหม ถ้ามีไฟเข้าก็เป็นที่พัดลมครับผม พัดลมเสีย แต่ถ้าไม่มีไฟเข้าเนี่ยอาจจะต้องไปไล่วงจรไปดูฟิวส์ที่อยู่ในกล่องนี้อีกทีหนึ่ง ว่าฟิวส์มันขาดหรือเปล่านั่นเอง หลังจากถอดมาแล้วของผมเนี่ยผมวัดแล้วไฟขึ้น 14 โวลต์ แสดงว่าพัดลมผมเสียแน่นอน จากนั้นนะครับ นี่เจ้าตัวปัญหา ผมก็เลยลองมาถอดดูนะครับ พัดลมเสียเนี่ยมันก็มีอยู่หลายสาเหตุนะครับ อาจจะเป็นตรงนี้นะครับ ตัวนี้ หลังจากเราเปิดออกมานะครับ คือมันจะมีเขี้ยวเล็กๆอยู่เนี่ย เราเอาไขควงปากแผ่นเนี่ยงัดเขี้ยวตัวเนี้ย ให้อ้าขึ้น แล้วเราก็จะสามารถเปิดออกมาได้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นส่วนของ แปรถ่านนะครับ สำหรับตัวนี้มันใกล้จะหมดแล้ว พัดลมเสียเนี่ยบางทีแปรถ่านมันหมด เราสามารถซื้อชุดแปรถ่านตัวนี้มาเปลี่ยนได้ น่าจะประมาณ100 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับมอเตอร์ตัวนี้ผมลองเช็คดูแล้ว ดูจากสภาพ แกนของโรเตอร์นะครับ เนี่ยแกนโรเตอร์ที่นิ้วโป้งผมชี้อยู่ครับ มันสึกหรอ แล้วก็ ตัวนี้ ตัวบูชนะครับที่เสียบแกนเข้าไป มันสึกหรอเหมือนกัน มันก็เลยทำให้เวลาจ่ายไฟเข้าไปเนี่ย ตัว เจ้าโรเตอร์กับสเตเตอร์เนี่ย ส่วนที่มันหมุนกับส่วนที่อยู่นิ่งๆนะครับ มันไปดูติดกัน ทำให้มอเตอร์ไม่สามารถหมุนได้ ทีนี้ก็เลย เป็นอย่าง ที่แจ้งไปเมื่อตอนต้นคลิปควันท่วมเลย วันนี้ ผมสั่งตัวใหม่มาแล้ว สั่งมาจากใน Shopee นะครับ Shopee Lazada พวกนี้จะมีขายอยู่ ของผมสั่งมาก็เป็นของ Denso ไม่รู้ Denso จริงหรือเปล่า แต่ก็น่าจะจริงนะครับ เขาไม่น่าจะหลอกเราหรอก คือผมสังเกตว่าของเดิมเนี่ย ของ Toyota มันก็เขียนว่า Denso อยู่ ผมก็เลยลองใช้ของ Denso เหมือนเดิมดีกว่า คือมันก็มีของจีนนะครับ ของ Denso เนี่ยตัวละประมาณ ผมซื้อมา 1,200 แต่ถ้าของจีนเนี่ย500 600ก็มีครับผม มันก็จะถูกกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการประกอบแล้วกันครับผม เดี๋ยวขออนุญาตมาเป็นกล้องหน้า สวัสดีครับ ขั้นตอนการประกอบนะครับ นี่ เราก็เอามอเตอร์ตัวใหม่ตัวนี้ มาประกอบเข้ากับอันนี้ ดูกัน สังเกตนะครับ มันก็จะมีขั้วตรงนี้ โทษที มีขั้วตรงนี้ ที่เป็นขั้วต่อไฟ มันก็จะมีร่องอยู่ตรงนี้อยู่ เราก็เอาประกอบเข้าที่มัน ประกอบไปแบบนี้ แล้วเราก็พลิกมาด้านหลัง มันจะมีน็อตที่ใช้ไขควง แฉกนะครับ ไข แล้วก็ไขเข้าไป เอานิ้วไขก่อนก็ได้ ทั้ง3ตัว พยายามเล็งให้มันอยู่ตรงกลางๆนะครับ มันจะได้ เวลาเราใส่ใบพัด มันจะได้ไม่ไปเบียดกับตัวโครงมัน แต่ตอนแรกเราก็ใส่ไปก่อน แล้วเดี๋ยวพอเราจะไขให้แน่นแล้วเราค่อย จับมันอีกทีหนึ่ง ไขควงแบนไขปากแฉกนะครับ ไข ธรรมดาไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องอัดให้ตึงนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ขยับได้ เกิดมันไม่ตรง ดูตรงไหม เข้ารอยเดิมเป๊ะ เราดูเกิดเป็นรุ่นอื่นเราก็เช็คเลข รุ่นนะครับ แล้วก็ เช็คว่า รถเรามันปีอะไร แล้วก็ดูสิ่งสำคัญที่ดูก็คือระยะให้วัดระยะน็อตนะครับ แล้วก็ลองถามคนขายดูว่าระยะมันเท่ากันไหม ถ้าเท่ากันก็เข้ากันได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟต้องเป็นแบบเดิมนะครับ เราจะได้แบบเอามาถึงปุ๊บเสียบได้เลย ต่อไป หลังจากได้อันนี้แล้วเราก็ เอาใบพัดมาใส่ ใบพัดมันก็จะมี รูที่ไม่กลมนะครับ มันก็จะเป็น กลมแล้วก็เป็นตับแบนนะครับ เราก็ต้องใส่ให้ตรง ตรงพอดี ใส่น็อตลงไป น็อตน่าจะเป็นเบอร์8แล้วก็เอาตัว ลูกบล็อก แต่พอตึงมือนะครับ เอาแค่พอตึงก็พอ นี่ครับประกอบเข้าที่เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะเอามาใส่ ตรงตำแหน่งของมัน ย้ายมุมกล้องแป๊บนึง ชึบ ชึบเพื่อนๆจะได้เห็นไปด้วย เห็นไหม น่าจะเห็นนะ เอียงอะ โอเค นี่ เราก็เล็งเขี้ยว อันนี้แล้วก็อันนี้ เข้าช่องมัน ก่อนจะเล็งเขี้ยวใส่ปลั๊กก่อนนะครับ เอาสายไฟใส่ปลั๊กให้ตรง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าใส่ทีหลังมันจะใส่ยาก ข้างโน้นเข้าแล้ว ถ้าเรามองยากมองไม่เห็นเราก็เอามือคำๆเอานะครับ โอเค ตรงตำแหน่งทั้งสองจุด หลังจากตรงแล้วถ้ามันตรงตำแหน่งนะครับ รูน็อตไอ้สองตัวที่อยู่สองข้างเนี้ยมันจะเข้ากันได้พอดี จากนั้นเราก็เอาน็อตมาใส่ นี่น็อตสองตัวนี้ ใส่รถ อีกตัวหนึ่ง ต้องบอกก่อนนะครับผมไม่ใช่ช่างยนต์นะครับผม แต่ก็ คิดว่ามันไม่น่าจะยากเกินไป โอเค จากนั้นน่าจะเบอร์ 10แล้วก็ใส่ลูกบล็อกซะ แล้วก็ไขให้แน่น ตึงๆก็พอ เดี๋ยวพลาสติกมันจะขาดซะฉีก โอเค พอใส่ปั๊บเรียบร้อย ยังไงต่อ ตัวท่อตัวนี้เอาใส่กลับเข้าไป นี่ท่อตัวนี้ที่เราถอดเอาไว้ เอายัดกลับเข้าไป ฝาตัวนี้ ตอนที่มัน ล้นตัวเนี้ยน้ำมันจะออกไป เราก็ต้องหาสารหล่อเย็นมาเติมนะครับ อาจจะถือโอกาสเติมเปลี่ยนใหม่ไปเลยก็ได้เดี๋ยวอันนี้คิดว่าไม่ยากเดี๋ยวค่อยเติมกันเองแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองไปสตาร์ทรถดูนะครับ ว่ามอเตอร์เราจะหมุนปกติไหม ตอนนี้นะครับตอนนี้มอเตอร์ยังไม่ทำงานนะครับ มอเตอร์ตัวนี้จะทำงานตอนที่แอร์ทำงานนะครับหรือไม่ก็ตอนที่เครื่องมีความร้อน เดี๋ยวคอยดูนะครับ นี่ พอคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานมอเตอร์ก็จะทำงานนะครับ โอเคสรุปว่า ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ